วันนี้จะมารีวิวบ้านบาร์บี้กันนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ขอรีบเร่งหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะช้านะคะ ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนของบาร์บี้แล้วก็เคนนะคะ ก็ เป็นเตียงอย่างเงี้ย เป็นเตียงปลอมนะไม่ใช่เตียงแท้ แล้วก็มีหมอนข้าง มีหมอนสองอันนะคะ กันไว้ <laughs> ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จริงๆมันไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร เป็นเสื้อกับกางเกงของบาร์บี้แล้วตรงนี้จะเป็น แหวน fashionista นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้าแต่ว่ามันแขวนไม่ได้ก็เลยไม่ได้แขวนนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกเครื่องเป่าผมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีที่ ใส่ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องสำอางนี่ก็เครื่องสำอาง อันนี้คือจะเป็นน้ำหอมสองอันเลยนะคะน้ำหอม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้มีเสื้อกันหนาวคลุมไว้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น คือ อันเนี้ยมันคือเขาเรียกว่าที่มันคุมเวลาจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกห้องน้ำมานะคะ เหมือนแบบที่ใส่ตัว คือเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะอันนี้เราไม่รู้อะ เพราะว่าเราไม่เคยใช้หรอก นะ ตรงนี้เป็นกระจกค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก ที่ใส่วิก <laughs> ตรงนี้จะเป็นหวีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เป็นภาษาเหตุอะไรที่ไม่ใช่เครื่อง โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จริงๆมันคือ ที่สระผมนั่นเองนะคะ ถ้าเราเพิ่มนี้ไป มันจะเป็นที่สระผม ถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำลงไปเนี่ย แล้วมันก็จะออกมาทางนี้นะคะ แต่ว่า คือลืมบอกไปว่าตรงนี้มันสามารถปรับระดับได้ด้วยลงไป เดี๋ยว มันสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ เอาระดับต่ำเอาระดับสูงอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะ มันจะเป็นได้ทั้งสองแบบ <laughs> เราตั้งเองอะ จะเป็นได้ทั้ง ที่สระผมเนี่ย มันจะมีรูปากอยู่อะ มันก็จะเทลงในนั้นนะ โอเค แต่ว่าเราไม่ใช้ ไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ทำนะคะ โอเคนะ โอเคนะคะ ไปดูห้องครัวกัน อันนี้จะมีสปอนบ๊อบอยู่ข้างหลังนะ แต่ว่าข้างหลังของมันอีกมันจะรกมากๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องซักผ้านั่นเองนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองอันเลยนะ ส่วนใหญ่เขาจะมีกันนะคะ ตรงนี้เป็นเชลฟ์เป็นน้ำยาซักผ้านะคะ นี่เป็นน้ำยา น้ำยารีดผ้า แล้วก็ตรงนี้เป็นตะกร้าใส่ผ้านะคะ ที่ไม่อยากเอาออกมาให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปใหญ่นะคะ ตรงนี้สามารถพับเก็บเป็นไอ้นี่ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่พับอะ เป็นเตารีดนะคะ เนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่อะ เอ้ยเดี๋ยว พอเอาลงนะคะ พอเอาลงเนี่ยมันก็ตั้งได้ <laughs> แต่ว่าพอไปโดนเนี่ยไปโดนนิดหน่อย โอเคนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะ คือเราไม่ค่อยชอบ <laughs> อยากให้เนื้อที่มันถูกกิน อะไรอย่างนี้นะคะ ไปดูกันตรงนี้กันนะ ตรงนี้เป็นตู้เย็นค่ะ ตรงนี้เป็น เค้กนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เย็น แล้วก็จะมีของลกๆจะมีเป็นนมแม่พิมพ์ นมแม่พิมพ์เนี่ยค่ะ เป็นแม่พิมพ์ แล้วก็มีครีมสตรอเบอรี่ไข่ แล้วก็อันเนี้ยคือไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ตรงนี้คือจะเป็นน้ำอะไรสักอย่างเอามาจากซิวาเนียนนะ ให้ดูกันชัดๆ มันจะเป็นน้ำอะไรสักอย่าง ซึ่งอันนี้ไม่รู้ ตรงนี้จะเป็น น้ำองุ่นกระป๋องนะคะ นี่ที่เห็นกัน อุ้ย ตรงนี้จะเป็นมายองเนสนะคะ โอเคชั้นล่าง ไม่มีอะไรมาก คือ ไอ้สีขาวกับไอ้สีชมพูเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่เป็นน้ำส้ม มีแตงโม ครึ่งลูก แล้วก็มีเค้กนะคะ ทานชิ้นเดียว ส่วนข้างล่างไม่มีอะไรมากนะคะ ขอเปิดนิดเดียวนะ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิดยาก แป๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวนะคะ เครื่องครัว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อุ้ย เปิดไม่ได้ ดูแบบนี้ดีกว่านะ จะเป็น เอ้ย มันอธิบายไม่ถูกอะต้องเปิด อันนี้ไงเปิดได้แล้ว ตรงนี้เป็นที่ทำวัฟเฟิลนะคะ ทำวัฟเฟิล วัฟเฟิลนะคะ ตรงนี้เป็นถาดนะคะ ถาดไว้ใส่อาหารอะไรแบบนี้นะ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานแล้วตรงนี้เป็น เครื่องปรุงอะแต่ว่าจริงๆมันต้องใส่ผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่อยากใส่นะคะ ผ้ามันมีอยู่อันเดียวในบ้าน ตรงนี้เป็นซิงค์นะคะ มีสองช่อง อันนี้คือน้ำ ไหลมา แล้วในนี้มีแก้วสองอัน อันนี้แก้วที่เขาแถมมาให้กับเซ็ตเครื่องครัวนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แถมนะ โอเคนะคะ ก็ตรงนี้เขาเอามาประดับ ให้เป็นยังไงสักอย่างหนึ่งอะนะคะ อุ้ย เอามาดูตรงนี้ ตรงนี้จะมีกล้วยเลมอน แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะแครอทนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อาหารของซิวาเนียน ถ้าพูดเร็วไปยังไง แล้วก็ถือกล้องยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็มีส้อม มีส้ม มีส้ม เอ้ย มีส้มดิ ไม่ใช่ส้อม ถ้าพูดเร็วยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าถือกล้องยังไง ถ้าถือกล้องไม่นิ่งยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็น มีตรงนี้ด้วย นี่เป็นที่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าที่ดูดควันแล้วกัน แล้วก็จะมีเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเตาแก๊ส แล้วก็มีเตาอบนะคะ มีตรงนี้ด้วย อันเนี้ย ไม่ได้ใส่อะไรไว้นะ ข้อดีของมันที่เราชอบมากที่สุดคือ จะมีเสียงแล้วก็มีไฟอ่ะ เนี่ยเท่มาก นะคะ เท่มากๆเลยอ่ะ ชอบนะ ซื้อมาไม่กี่บาทเอง เท่าไหร่วะ 4 3 ถ้า2อันเนี้ย เราซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ 300เองมั้ง นะคะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ ไม่น่าจะถึงพัน แล้วตรงนี้เป็นจานเล็กกับจานใหญ่ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ เป็นหม้อ2ใบ เป็นเครื่องปรุงพริกไทยดำอะไรอย่างนี้ ไว้กินสเต็ก <coughs> ไปดูห้องสุดท้ายกัน ห้องสุดท้ายนะคะ เป็นห้องนอนของ เคียวร่านะคะ แต่ว่าจริงๆมีบาร์บี้หลายตัวไม่รู้จะ ซื้อมาทำไมนั่นหนานะคะ แต่ก็ซื้อมาแล้วอะช่างมันเถอะ ตรงนี้เธอนอนได้2คนนะคะ ก็ใครนอนก็ได้ช่างมันเถอะ ตรงนี้เป็นกีตาร์ค่ะ กีตาร์ของเคียวร่ามีเพชรด้วยเห็นไหม แล้วตรงนี้เป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋า เรามีตัวที่ชื่อว่าบาร์บี้3ตัวเลยนะ ตรงนี้เป็นชั้นแรกเป็นพวกกระเป๋าเข็มขัดหมวก แล้วก็ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องทำผม ตรงนี้เป็นรองเท้าแต่ว่าไม่มีนะคะ ตรงนี้นุ่มมาก ตรงนี้นะคะเป็นหมวกคาวบอยนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีตรงนี้เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่กันเปื้อนแล้วกัน เป็นเก้าอี้แล้วก็เป็นโต๊ะที่เราทำเองนะคะ ให้ดู โต๊ะของแท้ด้วยนะทำเองเนี่ยของแท้ด้วยนะ <laughs> เป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะก็ สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อย่ากด dislike นะครับ กดไลค์เลยนะครับ บอกความคิดเห็นด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็บอกความคิดเห็น ถ้าไม่ชอบก็ต้องบอกความคิดเห็นเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ งั้นวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย